ลิปนี้นะครับผมจะมาทำการอธิบายนะครับการเขียนฟังก์ชันนะครับเพื่อใช้งานนะครับวงจรในการกดสวิตช์นะครับเพื่อให้ LED ติดนะครับถ้าปล่อยสวิตช์นะครับก็จะให้ LED ดวงนี้ดับนะครับโดยวงจรที่ผมทำการต่อตรงนี้นะครับลักษณะการต่อวงจรก็เป็นไปตามสไลด์ที่อยู่บนหน้าจอเลยนะครับ ผมทำการนะครับต่อ ขา 10 นะครับออกมาเป็น output นะครับเข้าที่ขาบวก ที่ขาบวกนะครับตรงนี้นะครับเป็นขาบวกนะครับของตัว LED นะครับร่วมกับตัวต้านทานขนาด 220 โอห์มนะครับส่วนขาลบนะครับผมต่อเข้ากาวนะครับ สวิตช์นะครับผมต่อในลักษณะเป็น pull down resistor นะครับโดยทำการต่อเป็น input ที่ขา 2 นะครับลักษณะการทำงานก็คือว่าถ้าผมกดสวิตช์นะครับหมายถึงว่าผมป้อน logic 1นะครับเข้าไปที่ขา 2 นะครับ แต่ถ้าผมปล่อยนะครับคือปล่อยนิ้วออกจากสวิตช์เนี่ยก็หมายถึงป้อน logic 0เข้าที่ขา 2 นะครับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเขียนนะครับโปรแกรมนะครับในลักษณะเชิงเป็นฟังก์ชันนะครับแล้วเรียกใช้งานจากฟังก์ชัน loop เอานะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับเบื้องต้นนะครับในการเขียนโปรแกรมในลักษณะที่เป็นฟังก์ชันแบบนี้ครับเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ที่คอยเก็บค่าสถานะ LED ตัวนี้นะครับว่าติดหรือดับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะประกาศตัวแปรตัวนี้นะครับในส่วนของ Public นะครับคือส่วนของสาธารณะนะครับไม่ได้อยู่ในฟังก์ชันใดๆเลยนะครับเริ่มเลยนะครับ int นะครับตัวแปรตัวนี้ผมให้ชื่อว่า toggle LED ละกันนะครับ toggle แล้วก็ LED นะครับเบื้องต้นนะครับผมให้ดับไว้ก่อนนะครับสถานะ LED ครับ default นะครับคือให้ดับไว้ก่อนเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ วิธีการ ประกาศตัวนี้นะครับก็ทำเหมือนที่เคยทำที่ผ่านมานะครับก็คือขาที่เราใช้นะครับมีอยู่2ขานะครับโดยที่ขา 2 เป็น input ถูกไหมครับขา 10 เป็น output นะครับเราก็ทำการประกาศ pin mode ตรงนี้เลยนะครับ pin mode นะครับ ขา 2 นะครับผมให้เป็น input ถูกไหมครับ แล้วก็ขา 10 ให้เป็น output นะครับผมก๊อปมาเลยดีกว่านะครับเพื่อที่ง่ายและเร็วนะครับ pin mode นะครับก็เปลี่ยนขานะครับขา 10 นะครับเป็น output นะครับ out นะครับเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ในส่วนของฟังก์ชัน setup นะครับ ชื่อฟังก์ชันที่ผมใช้นะครับผมให้ชื่อว่า toggle LED เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวแปร toggle LED ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น toggle state แล้วกัน เป็นแบบนี้คือตัวแปรที่ใช้เก็บสถานะ LED ดวงเหลืองดวงนี้นะครับที่ต่อเข้าที่ขา 10 นะครับโอเค ตรงนี้นะครับผมประกาศฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า toggle LED นะครับ void นะครับแล้วก็ toggle LED แบบนี้นะครับอันนี้คือการเขียนฟังก์ชัน toggle LED นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้านะครับผมทำการกดสวิตช์นะครับ เข้าไปที่ขา 2 นะครับ input เข้าที่ขา 2 ขานี้นะครับ ขาม่วงนะครับ จะให้ทำอะไรนะครับ if digital read ที่ขา 2 นะครับ เป็น high นะครับ คือมีการกดสวิตช์นะครับ ให้ทำอะไรนะครับ ผมก็ให้สถานะ LED นะครับ คือ toggle state ตัวนี้นะครับ มีค่าเป็น high นะครับ คือมีการกดสวิตช์นะครับ ก็ให้สถานะเป็น high นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ toggle state ของผมนะครับ จากเดิมเป็น low ใช่ไหมครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น high แบบนี้นะครับ HIGH แบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีการกดนะครับ ก็คือ else นะครับ ไม่มีการกดสวิตช์นะครับ ก็จะให้เป็น low เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น low แบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ มีการกดสวิตช์นะครับ ให้สถานะเป็น high นะครับ แต่ถ้าไม่มีการกดสวิตช์ก็ให้สถานะเป็น low ครับ แล้วเราก็เอาสถานะตรงนี้แหละครับ ไปขับ LED นะครับ ออกที่ขา 10 นะครับ Digital Write นะครับ ที่ขา 10 นะครับ ให้มีสถานะ toggle state ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น high หรือเป็น low นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เท่านี้เองครับ ฟังก์ชันในการทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเรานะจะเรียกใช้นะครับ เราก็จะเรียกใช้ใน loop แบบนี้ครับ มันจะวนไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก็ใช้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อรอรับค่าการกดสวิตช์ของเรานะครับ toggle LED แบบนี้ผมให้มี delay นิดนึงแล้วกันนะครับ สัก 100 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หรือ 50 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับผมให้เป็น 100 แล้วกันประมาณนี้นะครับผม เท่านี้ เพราะนั้นฟังก์ชัน loop ก็จะเรียกฟังก์ชัน toggle LED อยู่เรื่อยๆครับ วนไปอย่างเงี้ยครับ เมื่อไรก็ตามที่มีการกดสวิตช์นะครับ ในรอบไหนก็ตามนะครับ ก็จะส่งสถานะ ให้ toggle state เป็น high ครับ ก็จะเอามาขับ LED นะครับ ออกที่ขา 10 นะครับ เพราะนั้น LED ที่ขา 10 ก็จะติดทุกครั้งที่เราทำการกดสวิตช์นะครับผมทำการเซฟนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดโปรแกรมตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ของผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดชัดๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีการกดสวิตช์ถูกไหมครับ สถานะ toggle state ก็จะเป็น low อยู่ตลอดกาลนะครับ ก็คือขับ low ออกที่ขา 10 ก็คือ LED ก็จะดับแบบนี้นะครับ แต่เมื่อไรก็ตามนะครับ ผมทำการกดสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับ LED ก็จะติดนะครับ toggle state ของผมก็จะกลายเป็น high นะครับ ปล่อยก็ดับนะครับ กดก็ติดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการเขียนโปรแกรมนะครับ ควบคุม LED ด้วยสวิตช์นะครับ ในลักษณะที่เป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวว่ากันต่อไปในคลิปหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ